สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับหลายท่านนะครับ วันนี้ก็ จะเป็นวันที่ 31 นะครับ เดือนกรกฎาคมนะครับ 2566 นะครับ ก็พามาชมนะครับอีกหนึ่งตัวแรงใหญ่สุดของทาดานะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับทาดานะครับโปนะครับโป S19 นะครับ3 3U ลึก21นะครับ แท่นนะครับ เป็นแท่นใหญ่สุดของ ทาดาเลยนะครับ ตัวนี้จะสามารถขับ 18 ได้ 8 ดอกนะครับ เสียงกลางได้ 8 ดอกนะครับ ตัวนี้นะครับ โหลด 2 โอห์มได้สบายนะครับท่านนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ นะครับ สภาพใช้งานปกตินะครับ เข้ามาหนึ่งแท่นนะครับ วันนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาครับ หน้าตาก็จะ ดูๆหน่อยนะครับเนี่ยครับ ทรงประมาณนี้นะครับ นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ เครื่องเดิมนะครับ ใช้งานปกตินะครับ18 ก็ข้างละ4นะครับ แล้วก็ เสียงกลางก็ข้างละ4นะครับ เสียงกลาง8ดอกนะครับ เสียงเบส8ดอกได้สบายนะครับ ถ้า21ก็แนะนำข้างละ3นะครับ สบายสบายนะครับ เดี๋ยวมานะครับนี่ครับ หม้อแปลงก็จะเป็นไทรอยนะครับหม้อแปลงไทรอยนะครับ เข้ามาหนึ่งแท่นนะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ สายไฟก็เส้นใหญ่นะครับเนี่ยครับ ทั้งสายไฟหัวปลั๊กนะครับ สัญญาณเข้าก็ จะเป็น XLR นะครับ สัญญาณออกจะเป็นขั้วก็ได้หรือจะเป็น speakon นะครับ ตัวนี้สวิตช์ปิดเปิดนะครับ มีทั้งสองข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะครับ อันนี้ mono stereo อันนั้นสัญญาณเข้า 0.7 นะครับมานะครับ อันนี้เปิดกลางนะครับ อันนี้ปิดเบสนะครับ อันนี้แล้วแต่ถ้าลูกค้าจะเปิดเบสลูกค้าเปิดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ปิดลงนะครับ อันนี้นะครับ ใช้งานอันนี้ก็ปิดนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ใช้งานปกตินะครับ ใครที่กำลังมองหาก็เข้ามาชมได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ผ่านมาก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ ร้านสาธิตวิทยุนะครับ ซื้อมานะครับ เป็นทาดา S19 นะครับ18 8 ดอกนะครับ21ข้างละ3นะครับ เสียงกลางก็ข้างละ4แต่ถ้าเป็น21 voice 4ก็ข้างละ4ได้สบายนะครับ8ดอกนะครับ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 14,000 บาทนะครับ ราคาแท่นละ 14,000 บาทนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ 14,000 บาทนะครับทาดา S19 นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว ชมสเปคนะครับ เสียงดังนิดนึงนะครับขออภัยนะครับ สเปคนะครับสเปคนะครับ น้ำหนักนะครับน้ำหนักนะครับ37กิโลนะครับน้ำหนัก37กิโลนะครับ 1,900 วัตต์นะครับ1,950นะครับที่8โอห์มนะครับ4โอห์มอยู่ที่ 3,000 นะครับ2โอห์มอยู่ที่ 6,000 นะครับต่อข้างนะครับ 6,000 ต่อข้างนะครับกำลังวัตต์นะครับเนี่ยสเปคนะครับ นี่ครับสเปคนะครับของTADAนะครับ S19 นะครับเนี่ย ตัวนี้ S16 นะครับ นี่ครับสเปคนะครับ8โอห์มอยู่ที่ 1,900 นะครับ4โอห์มอยู่ที่ 3,020 นะครับ6,000 2โอห์มอยู่ที่ 6,050 นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับสเปคนี้นะครับสามารถขับ21ได้นะครับ21ไว้4ได้ข้างละ4นะครับแต่ถ้าไว้5นะครับข้างละ3นะครับแต่ถ้าเป็นเสียงกลางนะครับ4ดอกนะครับสบายๆนะครับใครที่กำลังมองหานะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับมีแค่แท่นเดียวนะครับของหายากมากนะครับมือสองก็แทบไม่มีขายนะครับเนี่ยครับผมเคยจับนะครับแท่นนี้เป็นแท่นที่4นะครับเนี่ยครับลองดูว่ากี่วันนะครับไปนะครับของหายากมากนะครับ 14,000 บาทนะครับสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆน้ำเสียงกันดูนะครับข้างนึงขับกลางแล้วก็ข้างนึงขับเบสนะครับลองฟังน้ำเสียงบางท่านอยากเอาไปขับกลางแล้วก็บางท่านอยากเอาไปขับเบสนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ครับขับกลางแหลมนะครับข้างหนึ่งขับกลางแหลมนะครับอีกข้างหนึ่งขับเบสนะครับ4ดอกนะครับโหลด2โอห์มนะครับราคาอยู่ที่ 14,000 บาทนะครับ ครับ ชัดๆนะครับ นะครับอันนี้เบสนะครับนี่ครับเร่งแค่9โมงนะครับนะครับ เม็ดเดียวนะครับ นะครับ นะครับเรือนะครับนะครับเบ็ดนะครับ ครับ นะครับ ครับ4ดอกนะครับตัวนี้นะครับ ครับ ข้างนี้ขับกลางนะครับข้างนี้ขับเบส4ดอกนะครับนี่ครับ4ใบนะครับ นะครับเหลือๆนะครับกำลังนะครับเบสนะครับ เหลือๆนะครับ นะครับโหลด2โอห์มได้สบายนะครับว่าจะเป็นเสียงกลางหรือเสียงเบสได้นะครับสบายๆนะครับข้างละ4นะครับ8ดอกนะครับ18นะครับข้างละ4ได้นะครับ21นะครับวอย4นะครับข้างละ4นะครับแต่ถ้าวอย5ข้างละ3นะครับแรงๆนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ0837398945นะครับราคาอยู่ที่ 14,000 บาทนะครับแลกติเทิร์นได้ทุกตัวนะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็สามารถเอามาแลกติเทิร์นได้นะครับอยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสินค้าของวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม 14,000 บาทนะครับ TADA Pro S19 รุ่นใหญ่ของ TADA นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ